มองเห็นไม่ชัดยังคิดจะทนอยู่มีวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ที่บ้านไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน
รู้ไหมว่าทำไมมองเห็นไม่ชัด เพื่อนที่มีปัญหาตากรุณาหยุดฟัง ตาเห็นภาพเบลอ น้ำตาไหลเมื่อเจอลม นี่เป็นสัญญาณจากร่างกาย ถ้าเจอคลิปนี้เร็วกว่านี้ก็คงดี สายตามัวมา 20 กว่าปี คุณช่างกล้าจริงๆ เก่งแค่ไหนเสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์ แนะนำให้ใช้เวลา 20 วินาทีดูคลิปนี้จนจบ
คุณช่างกล้าจริงๆ ตาแดงบวมเจ็บ และมีเส้นเลือดฝอยเต็มไปหมดทำไมยังไม่ดูแลปกป้องอีกล่ะ ไม่มีเวลาเลยที่จะดูแลปัญหาดวงตา เอานี่ไปใช้สิวิธีใหม่สำหรับการดูแลดวงตาในปี 2023 แค่ใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วหยิบออกมาใช้เมื่อไหร่ ก็ได้ใช้เวลาไม่นานเลยตาบวมเจ็บคันใช้อันนี้บ่อยๆ จะช่วยได้มีความรู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอม มองเห็นไม่ชัดหรือรู้สึกเมื่อยล้าก็ใช้ตัวนี้ได้สารบำรุงดวงตาจะซึมลึกเข้าไปในดวงตาอย่างรวดเร็ว และช่วยแก้ปัญหาดวงตาของคุณ
ไม่ต้องเสียเงินมากมาย ไม่ควรใช้วิธีพื้นบ้าน และไม่ต้องใช้ยารับประทานสบายใจได้ ไม่ต้องทนทุกข์หรือยุ่งยากสำหรับคนที่มีปัญหาสายตามานานกว่า 5 ปี ที่ไม่หายสักทีฉันจะสอนวิธีหนึ่งให้คุณ
คนที่มีปัญหาตา หุบปากของคุณเถอะ ผมจะบอกวิธีเดียวให้คุณรู้ ถ้าคุณเลื่อนผ่านไป ผมก็ไม่ขวางคุณ ท้ายที่สุดคนที่ต้องทนกับการมองเห็นไม่ชัด เห็นจุดดำและภาพซ้อน อ่านหนังสืออ่านตัวอักษรและดูมือถือไม่ชัดเจนคือคุณ ไม่ใช่ผม
ที่นี่ ผมอยากเตือนเพื่อนๆที่มีปัญหาตาสามเรื่อง 1 อย่ายืดเวลาอย่าทน หากใช้ตามากเกินไปเป็นเวลานานทำให้เห็นจุดดำและภาพซ้อน ความเสียใจนั้นจะสายเกินไป 2 การมองเห็นเบลอ เห็นสิ่งต่างๆเป็นหมอก ไม่สามารถหายเองได้ อย่าชะล่าใจอีกต่อไป 3 อย่าไปล้างตา และอย่าใช้วิธีพื้นบ้าน จริงๆ การแก้ปัญหาตานั้น ไม่ยากเลย
การดูแลตาต้องใช้เงิน 1-2 หมื่นบาท เยอะเกินไป ต้องใช้ 7-8 พันบาท เยอะเกินไป ต้องใช้หลายร้อยบาท เยอะเกินไปจริงๆ เพื่อนๆที่คิดว่าแพงและยุ่งยาก เจอคลิปนี้แล้วถือว่าโชคดีแล้ว
คุณถูกล่าช้าไปแล้วนะ ที่จริงไม่มีอะไรเลย มาลองนี่ อย่ากระพริบตานะ ต่อไปคือเวลาพิสูจน์ปาฏิหาริย์
นี่คือสิ่งที่ผมซื้อให้พ่อจากโรงพยาบาลสามิตาย
ตาดูแลดีขึ้น อายุ 80 ปีก็ยังสดชื่น ตาไม่ดีมาหลายปีไม่หาย ผมจะบอกวิธีให้คุณรู้ แค่เงินมื้ออาหารเดียว แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเพราะราคาถูก ต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่น ผมก็ไม่ห้ามคุณ ท้ายที่สุดเงินและตาของคุณ ไม่ใช่ของผม
หลังใช้แล้วยังตาแห้งคัน เห็นสิ่งของเบลอ บริษัทคืนเงิน หลังใช้แล้วยังมีตาบวมมีสารคัดหลั่งเยอะมีสิ่งแปลกปลอม บริษัทคืนเงิน หลังใช้แล้วยังน้ำตาไหลเมื่อเจอลม แพ้แสงเหนือตา บริษัทคืนเงินอยู่ดี เจลบำรุงตาสามิตายนี้ พัฒนาสำหรับผู้มีปัญหาตา แค่ทารอบดวงตาทุกวัน สารบำรุงตาซึมลึกเข้าผิว ปรับปรุงตาแห้งคันบวมแดงของคุณ มีสารคัดหลั่งเยอะมีสิ่งแปลกปลอม เห็นสิ่งของเบลอแพ้แสงเหนือตาและปัญหาตาต่างๆ
ลองวิธีทุกอย่างแล้ว ยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร รีบลองวิธีใหม่นี้ เจลบำรุงตาสามิตาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากเครื่องมือแพทย์ พัฒนาสำหรับคนที่มีปัญหาตา มีส่วนประกอบที่ดีเช่นคาร์โบเมอร์ กลีเซอริน แค่ทาวันละนิด วันละ 2-3 3 ครั้ง สารที่เป็นประโยชน์ซึมเข้าไปทีละชั้น ไม่ว่าคุณจะอายุ 50 60 หรือแม้กระทั่ง 70 ก็ใช้ได้
แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเพราะราคาถูก ต้องเสียเงินเป็นพัน ดูสิผมก็ไม่ห้ามคุณ ท้ายที่สุดเงินเป็นของคุณ ไม่ใช่ของผม สำหรับผู้ที่มักมีปัญหาตาเบลอมองไม่ชัด เหนื่อยตาง่าย ลองใช้เจลบำรุงตาสามิตายในตอนเช้าและเย็น ตอนนี้โรงพยาบาลสามิตายได้เปิดช่องทางออนไลน์ คลิกที่ด้านล่าง